วันนี้เรามาเตรียมใบผักเหลียงผัดกันนะครับ ผักเหลียงผัดไข่นะครับเพื่อนๆ เย็นนี้ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับไข่สักสามฟองนะ ตอกใส่ไว้ กระเทียมก็เจียวไว้แล้วนะครับ ลงไข่ได้เลยนะ เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงนะครับ ให้เขาเป็นแข็งๆหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวยียียีนะครับ ยีให้เขาเป็นก้อนนะ เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ลงใบผักเหลียงที่เตรียมไว้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยใส่ไปเรื่อยๆนะ ผัดผัดผัดคลุกคลุกคลุกนะครับ แล้วก็เพิ่มผักเหลียงไปเรื่อยๆนะ ให้เขาเข้ากันนะครับ จะได้อร่อยๆนะ หลังจากนั้นก็สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงนะครับ เพื่อนๆก็มีพวกน้ำมันหอยนะ น้ำปลา น้ำตาลอะไรเงี้ยนะครับ ซอสนิดๆ เครื่องปรุงง่ายๆนะ ที่เรามีอยู่ติดบ้านนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ แล้วก็เนี่ยคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ชิมชิมนะ รสตามชอบได้เลยนะ ว่าชอบรสชาติประมาณไหน เรียบร้อยก็ตักใส่จานนะครับ ตักใส่จานได้เลยนะเพื่อนๆนะ แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ มื้อนี้ก็ได้แล้วนะครับ ผักเหลียงผัดใส่ไข่นะ เตรียมเสิร์ฟขึ้นจาน Enjoy Eating นะครับนะ เย็นนี้ก็ผักปลอดสารพิษ เป็นผักเหลียงอินทรีย์ง่ายๆที่เราปลูกเองที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ สวัสดียามเย็นครับ